Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเคมาดูตรงนี้กันสักพักหนึ่งนะครับผมก็ตรงนี้เราสามารถรู้ได้แล้วว่า offlane น่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ มีเพื่อนขอว่าวิธีเลือก offlane ทำยังไงบ้างนะครับ ปกติมันก็จะ pick ประมาณที่ 4 ที่5เนาะป่ากับประมาณ off นะครับผมถ้า rank นะครับ ก็อันนี้จะเป็นมูลาดแล้ว จริงๆมันสามารถเอาโอเมนมาแก้ได้ฉีก็แก้ได้นะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นมาหลอกเราจะยืนฟาดมูลาดสมมติใน fight 5เราจะยืนฟาดมูลาด เฉยๆไม่ได้ครับเพื่อนเขาก็เข้ามาปาด อันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับโอเมนแต่ว่าฉีอาจก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเกมนี้แต่ถ้าใครไม่ถนัดฉีผมมีบีแจนมาแนะนำนะครับผมในเกมนี้ สามารถแก้มูราดได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมได้เลยครับผม คือบางทีเอาโอเมนมามันแก้ได้ก็จริง แต่แค่ในเลนนะครับ อันนี้ มาดูโดยรวมกันบ้าง นี่เข้าใครก็ <coughs> โทษนะ เข้าใครก็น่าจะเกือบตายหมดบีแจนนะฮะ แดดกลับมา อุ้ยทำไมมันไปฝั่งนู้นวะนะ แต่ตายอยู่ดีครับ ต้นเกมเราอย่างแรง แบบว่าอย่างล้นหลามมะพร้าวล้นหลามมะพร้าวแก้ว โอ้ผีเสื้อมันน่าจะขยับไปเรื่อยๆนะใช่ปะวะ ไม่ค่อยได้เล่นเอรันดอร์เท่าไหร่ครับ มาเรามาดูการแก้ทาง เจ้าตัวของมูราดหน้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะมีให้ชมสักหนึ่งหรือไม่ก็สองนะครับ แต่ตอนนี้แรงประมาณ 40 ถ้าเขาโดนประมาณครั้งหนึ่งอ่ะถ้าคนเขาจำนะเขาจะไม่ทำอีกนะครับแต่ ถ้าจำแล้วไปทำแบบไม่ถอยนะผมก็จะทำเรื่อยๆ <laughs> ประมาณนั้น เคลียร์เลนไปก่อนครับ แต่เราจะเลเวล 4 เร็วมาก เพราะว่าเราได้ kill ไปต้นเกมแล้วได้ buff ฟ้าแบบนี้มาด้วย ผมก็จะ ดูเลนกลางครับ มีเรียวมะมารอเซตละ เรียบร้อยอย่างนี้ บอกเลยหวานจึ่ม วิเอา ขอพลาด ขอพลาดไปหนึ่งดอก โอ้ไม่น่าดู map เลย บ่ได้ดู map นี่ดูแต่ Google ไง ดูแต่ Google Map เนี่ยขับรถชนเลย <laughs> เอาฮาไปหนึ่งดอกครับต้นเกมแบบนี้ แต่ถือว่าโชคยังเข้าข้างอยู่นะครับ ไปได้คงได้คิวมา ไม่กลับด้วยครับ เราจะแก้ทางในตอนที่มันดักนะดักเงานะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ ก็คือยิ่งเอา execute มามันจะประมาณนี้เลยเพื่อนๆประมาณนี้เลย รองเท้าลด cooldown ก็ stun แบบยาวๆนะครับ มีเดียวมาว่ะ สู้ดิครับมีเดียวมาผมก็สู้ดิครับแทงเข้าไปแหละกลับมาก็โดนผมอยู่ดี <laughs> ดีแล้วอันนี้มีเพื่อนมารับนะครับเมื่อกี้ผมไม่รู้จริงๆว่า ป่าเขามาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาขึ้นลองคิดรถไว้ก่อนเลย ไม่สับแล้วครับอันนี้แบบไม่สับละจริงเล่นทีเผลอก็ได้นะครับไม่ต้องรอสับแต่ว่าถ้าเขาไวเขาอาจจะหนีได้ เล่นทีเผลอก็ได้ ไม่ต้องรอสับ ปื๊บเข้ามา โดดเข้าไปใส่ นึกว่าจะได้ครับโลภมากผม ไปใส่ skill กับเอรันดอร์ต่อ คือเมื่อกี้รถเราอะถึงมูลาดแล้วแต่ผมอะเห็น2ตัวผมอยากได้ทั้ง2ตัวไงโลภมากจะเอาเอรันดอร์ด้วยไม่ได้สักตัวเลย แต่อย่างนี้ครับเพื่อนเก็บไปได้หมดเลย เก็บเอรันดอร์ไปได้ตัวเดียว เงียบสำนวนไทยโลภมากลาภหายแล้วจากนี้วาง skill หนึ่งไปโป๊ะป๊าบโป๊ะป๊าบ skill หนึ่งก็น่าจะหมดนะ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อะไรที่แบบเราไม่รู้เราก็ลองเล่นดูก่อนว่าช่วงต้นเกมเราแรงมากนะครับ ตีไปอย่างนี้เราก็นี่ทีเผลอปั๊บชึบคาราหุ เรียบร้อยครับ เล่นทีเผลอได้ แก้ทางเจ้าตัวมูราดได้นะครับ ไม่ต้องไปยืนแบบโหยืน ใช้โอเป็นล็อกปุ๊บ กว่าจะปาดกว่าจะฟาดฟาดฟาดที่ไม่ต้องครับคอมโบเดียวร่วงเลย และได้ป้อมด้วยครับตรงนี้ ดัง M150 ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยไปนี่ไง เอาจริงปึ๊บ ผมหลบแต่ว่า มังกรลูกพ่อยังเอาให้ แต่โดน shutdown ครับได้ว่าโดน shutdown แบบนี้ไม่ดีได้ป่าเขาได้ไปด้วย ถามว่าทำยากไหมสำหรับมูราดไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก มันมีระยะเวลาที่แบบมังกรเราอะตัวใหญ่แบบบ้าเอกเลยนะครับ ulti ของเราบ้าเอกเลย โอ้โหนี้เลย โอ้โหนี่สวย โดดออกมาก่อนครับโอ้โหนี่สวยเลย ไม่มี skill ว่ะเพื่อนเข้าไม่ถึงด้วยฮะ นี่อันนี้ข้อเสียหลักๆของ Bijan ถ้าไม่โดนทีก็โดนสวนนะครับ และโดนครบชุดก็ตาย ว่าตอนนี้ไม่น่ามีอะไรทำแล้วเนาะกลับเลยดีกว่าครับ อันนี้จริงๆเราควรไปทำเลนข้างบนต่อนะแต่ว่าตอนนี้กำลังหิวคิว กำลังบ้าคิวอยู่แล้ว เดินมาแบบนี้ เหมือนจะล่อ แต่ว่ามันแรงเกินนะครับ อาจจะแข็งสุดก็น่าจะเป็นมาหลอกในเกมนี้นะครับ อาจจะออกเคียวมาในช่วงเลทก็รอดูก่อนนะแต่ว่าต้นเราได้หมดแล้วนะครับ เพื่อนเราก็ต้นเกมจ๋าเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เกมนี้แบบ เลนกลางสังเกตนะเราไม่มีเลนกลางนะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบขนาดฮีโร่แบบไหนเขาก็เล่นฮีโร่แบบนั้นเลยนะครับ
เรียก Dark Slayer
เลนกลางเป็นอ้อย new meta เซโคนะวูโฮ โหแล้วกดล้างทันทีไอ้ฮัทเรียบร้อยครับผมไม่น่าไปซ่ากับมาหรอกเลยมันมีล้าง มาดูตรงนี้ play ตรงนี้ก่อนเลยครับกระโดดหลบมันติเข้ามาเกี่ยวหรือเปล่า ดูเหมือนจะเกี่ยวแต่ไม่ตามครับ ตามยากครับมูลาดมันฟูฟ้าฟูฟ้าได้ อันนี้เพิ่งเกิดนะครับ ulti ก็เริ่มจะใช้ได้ไวค่อนข้าง cooldown แบบไม่ได้นานเหมือนต้นเกมแล้ว เอามาเจอพอดี เอ้า ว่าจะมาเคลียร์เลนเฉยๆ เดี๋ยวประมาณ ไม่แน่ใจไม่ได้ดูด้วยอ้าวชิบหายแล้วกู เอามาอยู่นี่2ตัวด้วย หมดทุกอย่างครับไฮยาเตะหนีไม่ได้จริงโดนไค ปกติแล้วผมจะออกเป็น Demolisher ก่อนนะครับนี่ก็ แต่ว่าถ้าออก สะท้อนก็ดี สะท้อนก็ดีครับแต่ว่าเดี๋ยวผมอยากได้เคียวว่ะ ดักหลังไว้ก่อนเลยเอาแบบเต็มสูบ ไม่ต้องดักก็ได้ฮะ นี่ก็ตายอยู่แล้วคอมโบเราแรงมาก เคียวดีกว่าขอลอง test เผื่อได้ทุบอีกหนึ่งจังหวะ โอ้โหแล้วซูมโดด้วย ตอนนี้ผมยังไม่กล้าเล่นลึกนะครับรอคลิปมาขึ้นบ้านพร้อมกันดีกว่า รอขึ้นบ้านรอโซนแบบไล่เลยเอา skill แบบมังกรไล่นี่อยู่กันเป็นกรุ๊ปแบบนี้ ไล่ โอเคยังได้ป้อมอยู่ แล้วเดินออกมาเลยครับ เหลือป้อมล่างป้อมเดียวแบบนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
12 นาทีโอเคไปเอา Dark Slayer ก่อนดีกว่าครับ เคลียร์เลนไปเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
น่าจะถึงด้วยนะครับเกม15นาทีเพราะว่า13แล้ว อีกแค่ประมาณ2นาที เอา ต้องเล่นใช่ไหม เฮ้ยต้องเล่นใช่ไหม บอกฉันที บึ๊บ โอ้โหกูตาเขชิบหายละ สวนดิวะ ข้างนี้ก็สวนดิวะ เกือบแล้วครับ skill หมดแต่ว่ายังอยู่ใกล้ๆอยู่ skill 2เราก็โคตรแบบแรงมาหันมาเลยครับเดซิเคิล สำหรับเคียว ตรงนี้มันใกล้ไปว่ะต้องกดไวมาก ฟุบฟับ รองเท้า ฮะ ไม่ตายหรอ ไม่มีเคียวเลย ชิบหาย กูได้แย่แน่ครับไม่มี skill หนีแบบนี้ เวสาลิจะโคมเนี่ย โดดเข้ามาโอ้โหไม่พ้นครับโดนขอบชีสเข้าไปโยมกดยอมแพ้ทันที ใครที่มันตายเลยแหละนั่นคนนั้นน่าจะกดยอม แบบว่าเอ้ยกูไม่เล่นแล้วว่ะกูไม่ไหวเลยอะไรกันวะเนี่ย ตายหมดเลยเอา หายละ นี่ชิบหายของแท้ครับ รอเลยดีกว่า รอตรงนี้เลยดีกว่า วิ่งเรามาเช็คทำไมล่ะ โอเคถอยดีกว่ารอกันกับเพื่อนดีกว่าครับ ยังมีโอกาสกันบ้านได้อยู่แต่ว่าป้อมขวามัน แล้วได้ God Slayer แบบนี้ด้วยผมคิดว่าเราไปเอาโต๊ะ ตู้ตาตบแต้มก่อนดีกว่านะ คิดว่านะ ใช่ไหม เรายังไปไวด้วย ไหนๆเขาก็ได้ก๊อตไปแล้ว แล้วก็สามทางไปเลยป่ะเดี๋ยวเราจะไป มุมนี้ มุมนี้มุมนี้มุมนี้ดีกว่ามุมบนไม่ดี มุมนี้ดีกว่า ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณ ได้ป้อมสามทางเรียบร้อย ตายโอ้โหมาแล้วหนึ่ง ฟืบเอาฟิกเข้ามาโดนสวนนี่ครับ สวนนี่ครับ โอ้โหตรงนี้4ตัวโอเคชื่นใจแล้วเรามีตุ๊นะตอบแต้ม มานะครับสำหรับโลโบตรงนี้ <laughs> พรีชีไปนะครับเรามาดูเพื่อนกันดีกว่าครับแต่ถ้าตรงนี้เราสามารถ ก็พูดยากว่ะได้ God Slayer บางที3ทางอย่างนี้มันก็แพ้นะครับ ต้อง def อะ def ไปเรื่อยๆเลยอะเคลียร์หมาโม่อย่างเดียวอะไม่มี skill หนีแบบนี้เจอ flicker ก็ปาเข้าไปแล้วสวนครับ แต่ด้วยสายนี้ถ้าเล่นสายแทงมันสวนไม่ได้เร็วสักขนาดนั้นครับต้องเล่นสาย damage แล้วชิบหายแล้วกูไม่น่าไปพีชงพีชีพเลย แทงเข้ามาแต่ว่าเรียวมา late game ไม่ค่อย damage แรงเท่ากับต้นเกมแล้วนะครับเรียบร้อยครับกูไม่น่าไปพีชีพเลย เสียฟรีเลยครับแล้วตีป้อมฟรีแบบนี้ เรียบร้อยครับเกมนี้ โอเค ชนะยังไงก่อนเกมนี้ กดดันมาทั้งเกม fight เดียวจริงๆก็สเลเยอร์ เศร้าโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Bijan ในการแก้ทางมูลาดมันก็สามารถเอาตัวนี้มาได้นะครับไม่เหมือนกับพวก แพนด้ามันยังฆ่าไม่ได้อันนี้ก็จะใช้ skill 3ใช้ skill 1ในการที่ทำให้ stun 2 hit ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็สามารถแก้ทางได้นะครับผมก็ประมาณนี้กันนะครับแล้วตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับไม่ต้องเสียใจว่าแพ้ทุกคนนะครับ